สรุปทิศทางตลาดหุ้นไทยประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม เซ็ต Index ปรับตัวลดลงหลุดแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หลังจากพยายามสร้างฐานเหนือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แต่ไม่สามารถยืนได้ การปรับตัวลดลงในรอบนี้ เซ็ต Index มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เป็นแนวรับสำคัญ ระยะสั้นเราคาดว่าน่าจะมีโอกาสดีดกลับ แต่แนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กลายเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งในระยะสั้น หุ้นในทางเทคนิคที่น่าสนใจประจำวันนี้ ตัวแรกก็คือตัวของ Ditto แนะนำซื้อ ราคาหุ้น Ditto ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญของเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน น่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ไปทดสอบแนวต้านที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่จุดห้า แนะนำซื้อโดยมีแนวรับอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด และ สิบสองจุดห้า แต่หากราคาหุ้นปรับตัวลดลงต่ำกว่า สิบสองจุดสองศูนย์ ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อทีม G แนะนำซื้อ ราคาหุ้นทีม G ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิค พร้อมด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง หลังจากไซด์เวย์สร้างฐานมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ และ สามจุดสองศูนย์ เป็นแนวต้านสำคัญ แนะนำซื้อแนวรับอยู่ที่ สองจุดเก้าสี่ และ สองจุดเก้าศูนย์ โดยมีแนวต้านที่ สามจุดหนึ่ง และ สามจุดสอง เป็นจุดขายทำกำไรในระยะสั้น แต่หากราคาหุ้นปรับตัวลดลงต่ำกว่า สองจุดแปดสอง ลงไป แนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อ เอส ห้าสิบ ยู สองห้า ปรับตัวลดลงทดสอบแนวรับที่บริเวณ แปดร้อย หลังจากหลุดแนวรับ แปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งสอง ลงไปเคลื่อนไหวใต้แนวรับของกรอบแนวโน้มขาขึ้น ทำให้แนวโน้มของ เอส ห้าสิบ ยู สองห้า ยังมีความเสี่ยงในการปรับตัวลดลงต่อเนื่องไปทดสอบแนวรับถัดไปที่ เจ็ดเก้าศูนย์ และ เจ็ดแปดศูนย์ ดังนั้นเรายังคงแนะนำให้ Open Short ในตัวของ เอส ห้าสิบ ยู สองห้า ต่อเนื่อง ถ้าหลุดแนวรับที่บริเวณ แปดร้อย ลงไป โดยมีแนวรับที่บริเวณ เจ็ดเก้าศูนย์ และ เจ็ดแปดศูนย์ เป็นจุดขายทำกำไรสำหรับการ Open Short แต่หาก เอส ห้าสิบ ยู สองห้า ฟื้นตัวกลับขึ้นไปเหนือ แปดหนึ่งศูนย์ เราแนะนำให้ Stop Loss การ short ในตัวของ future ออกไปก่อน ราคาทองคำปรับตัวลดลงทดสอบแนวรับที่ สามพันสามร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ หลังจากดีดกลับในระยะสั้นไปที่ สามพันสามร้อยหกสิบ เรายังคงแนะนำให้ Open Short ในตัวของ จี โอ ยู สองห้า ต่อเนื่อง เนื่องจากแนวโน้มของราคาทองคำยังมีโอกาสปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่บริเวณ สามพั พันสามร้อย และ สามพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญ ดังนั้นในตัวของ จี โอ ยู ยี่สิบห้า ยังมีโอกาสปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่โซน สามพันสามร้อย โดยมีแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบ ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เป็นจังหวะของการ Open Short Stop Loss การ Open Short หากตัวของ จี โอ ยู ยี่สิบห้า ปรับตัวเพิ่มขึ้นเหนือระดับ สามพันสามร้อยแปดสิบ ขึ้นไป เราแนะนำให้ Stop Loss การ Open Short ออกไปก่อน นักลงทุนสามารถติดตามข้อมูลทั้งหมดผ่านช่องทางของ CGS International ได้ทุกช่องทาง